สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมแฟนคลับทุกท่านนะครับ ผลการรางวัลหวยลาวพัฒนา งวดวันที่ 12 พฤษภาคม 2566 รางวัลเลข 2 ตัวล่างเลขที่ออก 40 40 รางวัลเลข 2 ตัวบนเลขที่ออก 77 77 รางวัลเลข 3 ตัวบนเลขที่ออก 077 077 รางวัลเลข 6 ตัวเลขที่ออก ได้แก่ 634 077 634 077 นี่ก็เป็นผลการรางวัลหวยลาว หวยลาวพัฒนา งวดวันศุกร์ที่ 12 พฤษภาคม 2566 ขอทุกท่านนะครับ โชคดีมีชัย ถูกหวยลาว ได้รับเงินกันทุกคน ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับเด้อพี่น้อง แล้วพบกันใหม่ครับในครั้งต่อไป กับผลการรางวัลหวยลาวพัฒนานะครับ ในวันจันทร์ต่อไปนะครับ กลับเข้ามาติดตามรับชมกันอีกครั้ง สำหรับมื้อนี้นะครับ สวัสดีครับ